บิ๊กป้อมบอกว่าเศรษฐกิจล้มเหลวนะ ปัญหาปากท้องอ่ะถ้ามันแก้ไม่ได้เรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่หนี้สินครัวเรือนตอนนี้ก็พุ่ง
อา ครับ
จีดี
อื
พี ก็น้อยค่ะ
ม
แล้วหนี้สินประชาชนก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆ เงินที่แจกไปก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยตรงเป้าเท่าไหร่การแจกเงินพายุหมุนเศรษฐกิจมันไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ๋อ ครับ อา
ถ้านายกเราไม่เข้าใจปัญหาเศรษฐกิจมันก็แย่นะอันนี้ประโยคเด็ดขีดเส้นใต้นะคะ
อา
ประเทศไทยนั้นไม่ใช่ที่สำหรับมือสมัครเล่น
อื มปรากฏว่าทันทีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ พูดจบแล้ว นายกแพทองธารนะครับ นั่งอยู่ข้างบนนี่นะ ขอชี้แจงยกมือให้ท่านประธาน
อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่บอกว่าที่อภิปรายนั้นไม่เป็นความจริงเป็นคำพูดที่บิ๊กป้อมเคยใช้
อาๆอืมครับ
ก็ตอนที่มีการอภิปรายนะคะ แล้วก็แค่นั้นเลยจบ
อาๆโอ
วันนี้
้ครับ
ท่านนายกแพทองธารท่านก็ใช้คำนั้นค่ะ
อา